ดูนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอ้โหโหโหอุ้ย ยายเพิ่งถ่ายได้คลิปเดียวเอง โอ้โห โอ้ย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  ตรงนี้ตรงโบสถ์เมื่อกี้ยายไม่เดินไปนะคะ ยายไม่เดินไปตรงนั้น มือ <laughs> ไปทางนี้ต่อค่ะ ไปทางนี้ทางนี้ไปตรงทะเลนะคะ แต่ว่าคงไปไม่ถึงยายดูสภาพแล้ว หนาวมากเลยค่ะ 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 โอ้โห เอ้ย <laughs> นั่น เห็นไหมคะ ขนาดว่าใส่รองเท้าไอ้นั่นมานะคะเนี่ย ใส่รองเท้าไอ้นั่น ใส่รองเท้าหน้าหิมะมานะคะ โอ้โห ตรงนี้เขาไม่ได้เอากรวดมาโรยค่ะ มันลื่นค่ะ เขาไม่ได้เอากรวดมาโรย เดี๋ยวยายจะต้องหาทางเดินตรงที่เขาเอากรวดมาโรยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห พ่อแม่เอ้ย จะหนาวไปถึงไหน เนี่ยตรงป่าดอกไม้ที่ยายมาถ่ายที่ว่าสวยๆอะค่ะ ตอนนี้ก็ เป็นประกาศทีนี้ <laughs> ยายต้องเหยียบตรงหิมะนิ่มๆค่ะ ไม่งั้นลื่น เดี๋ยวยายจะกดให้ดูตรงนู้นนะคะ ตรงทะเลนู่นนะคะ ยายยังไปไม่ได้ค่ะ ต้องหาเวลาค่ะ ต้องหาเวลาไปค่ะ ถ้าไปก็ไปนู่นเลย หาเวลาไปนู่นเลย โอ้ย โอ้ย <laughs> เนี่ยอย่างนี้เดินไม่ได้นะคะ ไม่มีกรวดนะต้องเดินแบบที่เขาเอากรวดมาโรย เดินไวไม่ได้ค่ะต้องค่อยๆเดิน ต้องค่อยๆเดินนะคะ ยายไม่รู้จะได้รอบไหม จะได้รอบห้างไหม ถ้าไม่ได้รอบห้างก็ ในรอบตรงนี้ จะไป ยายว่าจะไปทำทุกซอยทุกซอย จะถ่ายให้ดูทุกซอยทุกซอย มันคงไปไม่ได้ค่ะ มันหนาว ยังไงตอนนี้ก็ ต้องนั่นก่อน ขอตัวก่อน ไม่โดนโค้งไปตรงนู้นนะคะ รู้สึกว่ามือจะเย็นมากเลย เดี๋ยวยายจะไปหาที่ วางถุงแล้วก็เอา ถุงมืออีกข้างนึงออกมา ถุงมือต้องสองชั้นนะคะ นี่ที่ต้นดอกไม้สวยๆที่ยายมาถ่ายตอนนั้น เขาก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอหิมะละลายเขาก็จะมาตัดแล้วมันก็จะขึ้นใหม่ค่ะ ทางนี้ค่ะ นี่หน้าโบสถ์ เดี๋ยวยาย นี่มันเป็นปักกะแนนหมดนะคะ มันจับยอดขาวขาวขาวหมด <laughs> Laittaa kameraa vähän poika Thaimaa katsoo.
No niin. Sulla on hyvä nyt toi keppi, kun
Joo.
ei tarvitse ottaa hanskoja.
Joo. Minä ottaa Passati, en tiedä onko 20 euroa, en tiedä. Minä en muista. Passati vähän
Joo,
Tuo. Ja vähän laittaa kamera tuolla.
mulla on. Joo.
Paina, laittaa, paina. <laughs> Tiedä.
Se on helppo.
Joo. Kyllä mä.
Kylmä on, joo.
<laughs> Joo. Joo. Minä asunto ei kaukana vähän Itäkatu. <laughs>
No niin, ja minä asun tuolla Kauppakadulla.
Joo. Aha, minä Itäkatu. <laughs>
Ajattelin, jos minä jaksan kävellä tuonne rantaan.
Joo, vähän kävelee, ei paljon.
Niin. Moi moi.
<laughs> Joo, moi.
แม่ยายนั่น <laughs> เขามาทัก แกอยู่บน แกอยู่บนปกตินะ อยู่ตรงห้างใหญ่ๆนั่นนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้มีแต่สีขาวหมดเลยนะคะเนี่ย สีขาวหมดเลย ยอดสีขาวหมดเลย ติ ยาย สีขาวนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ยายเดี๋ยวยายอยากจะถ่ายรูปไปสักหน่อยเอาไป ลงนั่น เอาไปถ่ายลง เอาอันนี้มาออกมาด้วย วันนี้ไม่มีเปิดไฟนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย ที่ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะหิมะนะคะ หิมะจับค่ะ หิมะจับ ยายจะไปอยู่ตรงนี้ถ่ายภาพตรงนั้นก่อน เนี่ย ที่เป็นดอกไม้สวยๆที่ยายมาถ่ายให้ดูตอนนี้เป็นอย่างนี้หมด โหปวดเล็บแล้วนะคะ มันต้องออกมาให้ชินค่ะเมื่อวานยายออกมา เพราะนั้นนานได้ออกมาพอเข้าบ้านปุ๊บโอ้โหปวดหัว ปวดหัวค่ะ มันต้องให้ได้นั่น เนี่ยคลิปนี้ยายถ่ายไอ้ กระรอกปีนขึ้นไปน่ะ ยายยังเก็บไว้อยู่ยายไม่ได้ เอาออก เห็นไหมคะ เนี่ยยายอยากถ่ายรูปตรงนี้เอาไว้เนี่ยตรงนี้ คือแบบว่ายายมาช้าไปพอถ่ายมันจะมีภาพอยู่ภาพหนึ่งยายถ่ายดวงอาทิตย์เพราะว่ามันไม่มีเมฆไง โอ้โหนู่นไปนู่นเลยเหรอนั่นยาย คงไปไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาลง เดี๋ยวเอาลง เดี๋ยวยายจะถ่ายรูปตรงเนี้ย เพราะถ่ายที่ไอ้นี่ ติดเดี๋ยวเอากล้องอีกอันหนึ่งมา เอากล้องนี้เข้า ข้างใน เพราะมันจะได้ ให้มันรับความ เย็นความอุ่นหน่อยเอาใส่ในกระเป๋าไว้นี่ นี่ดอกกุหลาบนะคะ มันเป็นลูกของกุหลาบสีขาว มันก็สวยดีเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ยายขอแค่ 10 นาทีพอนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะ ถึง 10 นาทียัง ยายก็อยากให้ได้ 10 นาที นี่ มันมีแต่หิมะทั้งนั้นเลย โอ้ย หนาว นี่ค่ะ ยายขอขอบคุณมากนะคะ เข้ามารับชมให้ยาย กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้มันถึง 10 นาทีก่อน ไหนๆ ได้ถ่ายแล้ว ถ้ามันได้ 10 นาทีเดี๋ยวยายจะถ่ายเอาลง สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ